หมอทำการเติมเต็มทั้งขมับใต้ตา ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แล้วก็บริเวณแก้มตอบ
Amazing อ่ะ ปังมากเลยชอบค่ะ สงสัยต้องติดหมอตลอดละ
สำหรับวันนี้นะคะ สาวๆที่อายุเลข 4 5 6 ต้องดูคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าเป็นเคสการปรับรูปหน้าทั้งหน้าเลย เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยโครงสร้างใบหน้ามันเปลี่ยนแปลงไป กระดูกโครงสร้างยุบตัวลง แล้วก็เกิดความหย่อนคล้อย เดี๋ยววันนี้จะมาปรับรูปหน้าให้ดูไปเร็ว รีบเคสรออยู่ข้างในแล้ว สวัสดีค่ะพี่การ
สวัสดีค่ะ
รอนานไหม
คุณหมอรอไม่นานค่ะ รอเป็นท่อเลยค่ะ รอเป็นท่อเลยค่ะ
รอเป็นท่อ <laughs> ไม่แป๊บรอเป็นท่อสำหรับเคสนี้นะคะพี่การอายุ 52 ปี พอเราอายุมากขึ้นเนาะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของกระดูกโครงสร้างใบหน้านะทั้งกระดูกมันยุบตัวแล้วก็ทรุดตัวลง บริเวณไขมันหน้าแก้มเนี่ยมันก็จะคล้อยลงสู่ที่ต่ำและในเคสเนี้ยจะสังเกตเห็นได้ว่าคนไข้เนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องร่องใต้ตาลึก บริเวณแก้มด้านหน้าคล้อยลงมาทำให้เกิดร่องแก้ม กระดูกโครงสร้างใบหน้าบริเวณคางก็ทรุดตัวลงก็เกิดร่องน้ำหมากขมับก็ตอบด้วย เดี๋ยววันนี้หมอจะทำการปรับโครงสร้างใบหน้าให้ดูนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ตัวเติมเต็มหมอใช้ฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่นะคะ เหมือนกับที่ทุกครั้งที่เราจะเปิดกล่องให้คนไข้ดูเนาะของแท้ต้องโชว์ได้ ฟิลเลอร์ก็จะอยู่ในซีลที่สมบูรณ์นะคะ แน่นเป็นซีล sterile ตอนนี้นะคะเราก็จะฉีดขมับฉีดใต้ตาปรับโครงสร้างบริเวณแก้มด้านหน้า แล้วก็บริเวณฐานกระบอกตา ต่อไปก็เป็นร่องแก้มค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง เติมเต็มทั้งขมับใต้ตา ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แล้วก็บริเวณแก้มตอบ
Amazing อ่ะ Amazing อ่ะ ปังมากเลยชอบค่ะ สงสัยต้องติดหมอตลอดละ
ค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ไม่ว่าวัยไหนมีปัญหาผิวเรื่องอะไร หมอจัดการให้ได้ค่ะ ส่งรูปมาประเมินกันก่อนนะคะ ที่ Line @De Beau CLINIC ค่ะ